วันนี้พร้อมกันหรือยังคะ วันนี้ป้ากาจะมาบอกถึงวิธีการปลูกพืชผักสวนครัวในพื้นที่น้อยนะคะ โดยเฉพาะการใช้เศษวัสดุเหลือใช้ต่างๆนะคะนำมาใช้ในการปลูกดูแลพืชผักก่อนอื่นเป็นการตั้งคำถามนะคะ พืชผักสวนครัวที่เราจำเป็นจะต้องปลูกในพื้นที่ของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างกะเพราโหระพา ผักชีฝรั่งสะระแหน่ หอมเข่ง กระเทียม กระชาย ขิง ข่า ใบชะพลู ใบเตยหอม ผักแพ้ว ผักปัง หูเสือ ใครรู้จักอะไรบ้างล่ะคะ ที่ป้ากาบอกเล่ามาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องปลูกตามนั้นนะคะ ปลูกในสิ่งที่กินค่ะ แล้วกินในสิ่งที่ปลูก เช่นบางท่านอยากปลูกตะไคร้ ขิง ข่า ขมิ้นล้วนแต่เป็นพืชผักสวนครัวที่ปลูกกันง่ายๆ แถมยังมีบางประเภทนะคะ สามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้ทั้งกินได้ทั้งดูสวยงาม แล้ววัสดุเหลือใช้ล่ะ มีอะไรกันบ้าง พอจะนึกออกกันบ้างไหมคะ ที่เห็นเห็นใกล้ตาใกล้ใจก็ขวดน้ำอัดลมนะคะ ขวดน้ำกล่องพลาสติกสำหรับใส่ข้าวสำเร็จรูปในศูนย์การค้าต่างๆ ถ้วยใส่น้ำแข็ง ถ้วยใส่ไอติม หรือจำพวกตะกร้าที่ใส่ผลไม้ที่เราซื้อมาล้วนแต่เป็นวัสดุที่สามารถเอามาปรับตกแต่งเพื่อใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัวของเราได้อย่างสวยงามเชียวล่ะค่ะอ๋อลืมไปค่ะ ยังมีจำพวกขวดแกลลอนต่างๆ ที่ใช้สำหรับน้ำยาซักผ้านุ่ม น้ำยาล้างจาน อะไรก็ได้ค่ะ หรือบางคนที่ไม่ทันใจก็อาจจะซื้อตะกร้าโปร่งนะคะ อย่างละ 20 บาท 10 บาท ตามร้านขายสะดวกซื้อทั่วๆไป เพื่อมาประยุกต์ในการปลูกพืชผักผลไม้ของเรา บางคนพอมีที่เล็กน้อยด้านหลังตรงที่ซักล้าง ก็สามารถใช้อิฐหรือยางรถยนต์มาปรับประยุกต์ตัดตกแต่งเป็นที่ปลูกพืชผักสวนครัวได้อย่างสวยงาม ตอนนี้จะเห็นว่าป้ากาได้บอกมาถึง2อย่าง นั่นคืออย่างแรกก็คือพืชผักสวนครัวที่เราจะปลูก อันที่สองก็คือวัสดุเหลือใช้ที่เราจะใช้ในการปลูก ถูกไหมคะ อันที่สามที่จำเป็นก็คือการ DIY ของต่างๆ ที่เราได้มาเนี่ยเพื่อทำให้การปลูกสวยงาม เหมาะสม ไม่ดูเกะกะรกเลอะเทอะเปรอะเปื้อน แต่สิ่งที่สร้างสรรค์จะกลายเป็นสิ่งที่ประดับตกแต่งบ้าน ให้ดูสวยงามและใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมาย ซึ่งน้องๆหลานๆสามารถเปิดค้นหาสืบค้นได้จากใน YouTube พิมพ์คำว่า DIY วัสดุเหลือใช้เพื่อการปลูก ก็มีตัวอย่างมากมายให้เลือกใช้เลือกทำได้อย่างเหมาะสม แต่สิ่งสำคัญที่ป้ากาจะพูดในที่นี้ก็คือ การทำดินให้เหมาะกับการปลูกต้นไม้ในวัสดุเหลือใช้ต่างๆ ได้อย่างลงตัว และมีประสิทธิภาพ สามารถปลูกต้นไม้ได้เจริญเติบโต สามารถเก็บกินเก็บใช้ เพราะหากว่าไม่ว่าเราจะทำสวยงามแค่ไหน หากดินไม่ดี พ ปลูกพืชไม่ขึ้น มันก็หมดโอกาสที่จะสวยงาม และเกิดประโยชน์กับผู้ที่จะลงมือปลูกการถอดใจก็จะเริ่มขึ้นและหมดโอกาสในการปลูก ไม่ค่ะไม่จะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นแน่ๆ ติดตามตอนต่อไปนะคะ เรื่องของวิธีการผสมดิน ที่ช่องประกาพาทำนะคะ มีอะไรเม้นบอกกันนะ